สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
X Destination
และวันนี้ครับอยู่กับพวกเรา BMW Genius จาก Millennium Auto
Millennium Auto
ผมเค มาพร้อมกับ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport
ดิฉันแก้วค่ะ มาพร้อมกับ X สี่ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport X
และผมไทยมาพร้อมกับ X ห้า xDrive สามสิบ ดี M Sport
และนี่ครับ X สาม xDrive ยี่สิบ ดี ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถ SAV ที่มีความคล่องตัว อเนกประสงค์ แถมเก็บสัมภาระได้เยอะ พร้อมกับช่วงล่างแบบ M Sport ทำให้ตัวรถหนึบกระชับ มั่นใจทุกการขับขี่ ยังไม่พอครับ รถคันนี้ยังมีเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ xDrive ที่จะเพิ่มการยึดเกาะถนน และความปลอดภัยได้ดี ที่สำคัญ X สาม xDrive ยี่สิบ ดี มีค่า weight balance ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้รถมีการทรงตัวที่ดี ควบคุมง่ายไม่ต่างกับรถซีดาน
และที่ไม่แพ้กันนะคะสำหรับ X สี่ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport X ก็มาพร้อมกันกับเครื่อง สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเท่ากับ X สาม ค่ะ และที่บอกว่า weight balance ห้าสิบ ห้าสิบ X สี่ ก็มีเหมือนกันนะคะ แถมยังมี low center gravity หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่มีความคล่องตัว เข้าโค้งมีประสิทธิภาพ และบังคับรถได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอสำหรับ X สี่ คันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เราเรียกว่า Variable Sport Steering นะคะ ที่ช่วยให้เราบังคับรถและเข้าโค้งได้คมมากยิ่งขึ้น โดยที่เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องออกแรงเลย
และ X ห้า xDrive สามสิบ ดี คันนี้ครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่แพ้เครื่อง สี่ สูบเลยนะครับ ทั้งแรงและโดดเด่นประหยัด feeling การขับขี่ ก็มีหลากหลายที่เราสามารถปรับให้นุ่มหนึบ หรือกระชับคล่องตัวที่สามารถทำได้กับช่วงล่างแบบไฟฟ้า Adaptive M Suspension ครับ
และคุณไทยรู้ไหมครับ X สาม ของผมไม่ได้มีดีแค่สมรรถนะนะครับ ยังมีดีอย่างอื่นอีกมากมาย เช่น การออกแบบอย่างปราณีต รูปทรงสวยงามทันสมัย ทั้งไฟหน้า ไฟท้ายก็สวยสะดุดตา ตามแบบฉบับ ดี เอ็น เอ ของ BMW เลยครับ
ค่ะ และสำหรับคนที่มีสไตล์อย่างเรานะคะ แน่นอนว่ารถของเราเนี่ยก็ต้องมีความเท่ ความสปอร์ต เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครค่ะ ดังนั้นเนี่ยรถ X สี่ นะคะ ก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะหลังคาลาดที่เป็นคูเป้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอชุดแต่งที่เขาให้มานะคะ ยังเป็นชุดแต่งแบบ M Sport X ที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นออฟโรดนะคะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ และพูดได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเขาให้มาทั้งความสปอร์ต แล้วก็สามารถขับไปลุยได้ทุกสถานที่อีกด้วยค่ะ
ถ้าจะพูดถึงความสวยงามของ เอ็กซ์ ห้า นะครับ ผมก็มีดีไซน์ที่สวยงามสะดุดตาเช่นกันครับ ถ้าไม่เชื่อ พวกคุณลองสังเกตกระจังหน้านะครับ ใครเห็นใครก็รู้ครับว่าคันนี้คือ เอ็กซ์ ห้า ทั้งใหญ่และก็ทรงพลังขนาดนี้ฮะ แถมรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ด้วย ตัวถังก็มีความใหญ่ขึ้นทุกมิติ พร้อมเส้นสายที่สวยงาม ทำให้รู้สึกถึงความกำยำของตัวรถได้ดีทีเดียวครับ
ถัดมาผมขอพูดถึงเรื่องความสะดวกสบายของ เอ็กซ์ สาม ด้วยฟังก์ชันที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ตามมาติดๆด้วย Gesture Control ที่สามารถควบคุมระบบ Entertainment ได้ด้วยปลายนิ้ว และปุ่ม Favorite Button ที่สามารถ Memory เมนูต่างๆเก็บไว้ได้ ขับ เอ็กซ์ สาม ทั้งมันทั้งสบาย แถมขนของสัมภาระได้เยอะมาก
จริงๆแล้วนะคะ เอ็กซ์ สี่ ของดิฉันเนี่ยก็มี Gesture Control เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยจึงขอไม่พูดซ้ำนะคะ เราไปอยู่ตรงที่ท่าไม้ตายของ เอ็กซ์ สี่ เลยดีกว่า ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Driving Assistant นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถช่วยเตือนกันชนด้านหน้านะคะ เตือนรถออกนอกเลน และตรวจจับรถที่อยู่มุมอับสายตาได้อีกด้วย ถือว่า เอ็กซ์ สี่ คันนี้นะคะ เป็นรถที่ขับสนุก มีดีไซน์สปอร์ตเป็นเอกลักษณ์นะคะ แถมยังมีความปลอดภัยทุกครั้งที่ขับขี่อีกด้วยค่ะ
จริงๆ นะครับ BMW X ห้า ของผมเนี่ย ก็มีทั้ง Gesture Control และก็ Wireless Charger ที่พวกคุณกล่าวมาเช่นกันนะครับ รวมไปถึง Driving Assistant ก็มีเช่นเดียวกันกับ เอ็กซ์ สี่ ที่คุณแก้วกล่าวมาด้วยนะครับ แต่ เอ็กซ์ ห้า ผมเนี่ย มันสามารถที่จะดึงกลับเข้าสู่เลนเดิมได้นะครับ ถ้าเราเผลอออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจครับ แถมยังมีระบบอำนวยความสะดวกที่สะดวกสบายมากๆครับ ด้วยระบบประตูแบบ Soft Close ที่จะทำให้การปิดประตูของคุณดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายของผมเนี่ย เก็บได้มากถึง หกร้อยห้าสิบ ลิตร นี่ผมยังไม่ได้พับเบาะนะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ X Destination ของพวกเรา แล้ว X ไหนที่เป็นคุณ
แล้ว X ไหนที่เป็นคุณ